ตรอเบอรี่ ไร่ น้องออน อ่ะแม่ค้า
พอดีนะครับลุงนัทมาทำธุระนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวพาไปภูทับเบิกครับ
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน ภูทับเบิกว่าจะอากาศ ข้างบนจะเท่าไหร่ 80 โค้ง
18 กิโล ตอนนี้นะครับอุณหภูมิด้านล่างนะครับ 38 องศานะครับ
ขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ผมจะถ่ายดู เอาละครับช่วงทางขึ้นนะครับลุงนัทขอกอเร็วๆหน่อยนะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ สวยงามนะครับ พอดีลุงนัท นั่งถ่ายนะครับถือโทรศัพท์เอียงไปเอียงมานะครับ ตอนนี้ขอกอหน่อยนะครับ จะได้ไปถึง ข้างบนนะครับไวๆนะครับ ระยะทางที่ขึ้นมานะครับ 18 กิโลนะครับ ขึ้นมานะครับ ใกล้แล้วครับ วิวข้างบนก็สวยงามนะครับ ของข้างทางนะครับลุงนัทถ่ายไปหมดแล้วครับ นี่ ตอนนี้นะครับจะเข้าภูทับเบิกนะครับ ตรงนี้นะครับแยกไปภูหินร่องกล้านะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยวนะครับ ขวานะครับลงเข้ามานะครับ นี่อีกทางหนึ่งที่ทางจะไปวัดนะครับ แล้วก็มี ร้านค้ามากมายนะครับ ขายของแต่วันนี้รู้สึกว่า ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะครับ รู้สึกจะเงียบๆนะครับ
ขึ้นมาถึงแล้วข้างบนนี้ก็ 25 องศา อย่าให้ดูวิว ก็วิวฝั่งนี้ ก็จะประมาณนี้ครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ยอดเขาภูทับเบิก
แต่อากาศก็โอเคครับ 25 องศา นู่นด้านล่าง
ไม่ให้
แวะร้านค้าข้างทางหน่อย
นะคะชิมได้นะคะ
อ๋อ ป๋าชิมไวน์ไหม
ชิมได้
เดี๋ยวก็เมาในรถกันเต็ม
อ่ะแม่ค้าขออนุญาตถ่ายหน่อย ถ่ายไว้ก่อน อันนี้อะไรบัวหิมะ อันนี้มันอะโวคาโด
โล 35 3 โล 100
แล้วอย่างนี้ถุงเท่าไหร่อ่ะ
เป็นยอดเหรอคะ หลักปี100 เดียว
ถุงละ100โน่น ไวน์
ไปทั้งหมดนะ
เบียร์สตรอเบอรี่
วันผลนะ
ดูอะไรนะสวนสตรอเบอรี่
ไปอ่ะ
ไร่องุ่น
เอาอีกแล้วลูกพี่กูจะ
กิโล
นั่นอะไร
เอาหนูลดให้250ก็ได้
อะไร
ใช่ มาใหม่ๆ
อ๋อมะระหวาน
ไม่แพงจังนะโอ้โหข้างบน
เอาไป200ไปลอง
200ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราก็รับมาค่ะรับมาอีกที
ข้างบนแพงลูกพี่แล้วไว้เอาข้างล่างอีกละ เอาเลยดีกว่า
อ๋อนี่มะระหวาน
ลองสักโล
เนี่ยมะระหวาน
เอาป่ะเอาป่ะ
มันเป็นยังไง
นี่แกงจืด
3 โล 100ไง
โอ้แกงจืดเหรอ
แล้วไวน์เนี่ยกินเมาไหมเนี่ย
เออไม่เมาหรอกเพราะว่ามันแอลกอฮอล์แค่10%
ไปวาย10
อีกลูกนึงก็ได้
กิโล เอา2 โล
ใจ
ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไร วายลืมผัวอร่อยเลิศรส
โล ก็ไม่รู้อ่ะ
จนลืมให้ผัวกิน
ก็อยู่ไปแบบนี้แหละ
<laughs> วายจนลืมให้ผัวกิน
ไม่ได้ ต้องเอา
พูดถึงลืมให้ผัวกินนี่เมียกินหมดใช่ไหมป๋า
เมียกินหมดขวดไหนพี่
ต้องเอาข้าวลืมเมียให้ชิมก่อน
ป๋าลองเลย
อะไรนะ
ข้าวลืมเมีย
อะไรเข้าลงเมีย
วายลืมเมีย
ข้าวลืมเมีย รสข้าวลืมเมีย
วะ อะไรนะลืมอะไรลืมเมียป๋า
วายลืมผัว
วายลืมผัว
วายลืมผัว เป็นไง
พี่ชิมนะคะ
ลองดิลองหน่อยดิ
ไหน
ลองหน่อยดิ
เอาคนละแก้ว
อร่อยมาก
เอาให้ผม
มันทำด้วยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราลองชิมบ้างดิ
ข้าวค่ะข้าวเหนียวดำ
ไม่ใช่ข้าวอะต้องส้ม
ข้าว
อร่อย
องุ่น
ไหน ป๋า เดี๋ยว ลององุ่นอีกแล้ว
คอนชั่ว ขวดเท่าไหร่ขวดเนี้ย
คนละ300 บาท2 ขวด500
อันนี้ เขาท่าอยู่นะ
แล้วตอนนั้นไม่มีเหรอ
ลองลิ้นจี่ดู
ผมมีให้ลองหมดเลย ลองไปลองมาจะเมาไหมเนี่ยป๋า
50 บาทจ้า50 บาทจ้า
อ่ะ
ยกขนมมาใหม่เลยจ้า
ไอ้นี่ยังค่อนชั่วมึงเฮ้ย
เที่ยวหลังมาต้องแวะร้านนี้ใช่ไหมป๋า
ต้องแวะเอาเรื่องจริงนะ
แม่ค้าหลอกให้ชิมไวน์ซะแล้วเดี๋ยวจะเมาเลย
ไปซื้อรถอีกแล้ว
โอ้ นี่ มีให้ชิมเพียบเลย อยู่ในรังนี่
เอาไปก็ได้
เฮ้ยจะเอาก็เอาเอาก็เอาดิ
ไปกินกับสาวๆแบบเนี้ย
ไม่ดีกว่า เดี๋ยวไว้เที่ยวหน้าดีกว่ามาอุดหนุน เที่ยวนี้มาขึ้น มาดู ข้างบนก่อน พอช่วงเทศกาลคนเยอะยัง เทศกาลช่วงเทศกาลคนเยอะ
เพราะตรงนี้มันที่ตันแล้วใช่ไหม
ไหน
เนี่ย
ที่นี้อ่ะ รถติดตั้งแต่7 โมงถึงบ่ายโมงเลยบ่ายสองเลยช่วงนั้นนะ
ช่วงนี้รถ
ช่วงเทศกาล
แล้วถ้าเอารถมาจะเข้าบ้านพักเขาได้ไง
ใครก็ต้องมาก่อนเนี่ย
ไม่ถ้าจะเข้าบ้านพักบ้านนอน
อ๋อรถเหรอมันก็
เขาก็มีที่จอดให้อยู่แล้ว
มีที่จอดให้อยู่ แล้วไหนบอกไม่มาแล้วไง
โอ้โหถ้ารถไม่ดีอย่ามาเชียวนะ
โอ้
ไม่
ชิมไวน์ไป3 ลูกไอ้สามเป๊ก
ถ่ายรูปไปเบอร์โทรศัพท์
อันนั้นอะ
ค่าเบียร์นั่นน่ะกินไม่หมดก็ทิ้งอันนี้กินไม่หมดก็ปิดฝาเก็บแช่
มันออก
น่ะ
ได้
เป็นไง
นี่ผักอะไรเขาเนี่ย
ไหน ยอดเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่ผักกูดนี่หว่า
ยอดผักแล้ว
ยอดอะไรนะครับ
ยอดอันนี้
อ๋อยอดมะละ
ใช่
ยอดมะละหวาน
ผักกูดไม่มีไหม
อ๋อ
นั่นนะแม่ค้ากินเองได้เฮ้ย
หรือซิมตลอด
ชิมแม่ค้าชิมจนเมาอ่ะ
หน้าแดงเลยอ่ะ
โรซ่า
เอา จะกลับแล้ว
จะมาทำร้ายเขา
เอาอะไรติดไม้ติดมือไปไหมเนี่ย
ตลอดนั่นน่ะพ่อเลี้ยงตีลูก
ไม่ได้มาเที่ยวนะครับ ตอนนี้นะครับ <coughs> ขอตัวนะครับเดินทางกลับนะครับผม มาทำธุระไม่ได้มาเที่ยวครับ <laughs> โอกาสหน้านะครับ เทศกาลท่องเที่ยวนะครับถ้าได้มาเที่ยวนะครับเดี๋ยวลุงนัทนะครับทำคลิปดีๆนะครับวิวสวยๆมาฝากนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมาฝากครับของฝากก็ไม่มีนะครับมีแต่ภาพวิวสวยๆนะครับ บันเทิงบันเทิงนะครับ ขอบคุณนะครับผมสำหรับการรับชมคลิปลุงนัทครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เข้ามา